ต้องบอกว่าดูเดือดสมการรอคอยค่ะสำหรับคู่เอกในศึก ONE หนึ่งเจ็ดศูนย์ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่เป็นการเจอกันค่ะ เป็นไฟท์หยุดโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ ระหว่างทางด้านตะวันฉาย พี เค แสนชัยแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทค่ะ ที่มาป้องกันบัลลังก์แชมป์ครั้งที่ สี่ ดวลกับคู่ปรับเก่าค่ะ อย่างซุปเปอร์บอนแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งในรุ่นเดียวกัน แต่ว่าผลปรากฏว่าทางด้านตะวันฉาย พี เค เนี่ยชนะน็อกซุปเปอร์บอนได้ในยกที่สองค่ะ และต้องบอกว่าในยกนี้เนี่ยซุปเปอร์บอนก็โดนนับถึงสามครั้ง เป็นเหตุให้ทางด้านตะวันฉายชนะไปค่ะ และก็สามารถป้องกันแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทในน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ได้สำเร็จค่ะ ทางนี้ค่ะหลังจากที่ชกเสร็จค่ะ ทางด้านคุณตะวันฉายก็ได้มีการกล่าวบนเวทีค่ะว่าวันนี้เนี่ยเขารู้สึกโล่งใจมากๆ ซึ่งเขาซ้อมมาหนักมากทำงานมาหนักมาก และในวันนี้สิ่งที่เขาเหนื่อยทุ่มเทเนี่ยเขาก็บอกว่าขอมอบให้กับแฟนคลับให้ เอฟ ซี ของเขาทุกคน ซึ่งเขาไม่ได้เป็นแชมป์คนเดียวแต่ว่าทุกคนที่รักเขาเชียร์เขาเนี่ยก็เป็นแชมป์ไปกับเขาด้วย และเขาก็มีการบอกความฝันใหม่ของเขาด้วยค่ะ ก็คือคิกบ็อกซิ่งก็คือเขาต้องการเป็นแชมป์โลกสองกติกา ซึ่งเขาบอกว่ามีคนเนี่ยดูถูกเขาเยอะมากๆว่าเขาต่อยคิกบ็อกซิ่งไม่ดี แต่เขาบอกว่าเชื่อเถอะว่าเขาเนี่ยจะเอาแชมป์เอาเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งมาอยู่บนไหล่อีกข้างหนึ่งของเขาให้ได้ หลังจากที่เข็มขัด ONE มวยไทยเนี่ยอยู่บนไหล่อีกข้างหนึ่งของเขาและและเขาก็บอกว่าเขาก็จะเอาเข็มขัดของคิกบ็อกซิ่งมาอยู่อีกข้างหนึ่งของเขาให้ได้ คือต้องมีเข็มขัดทั้งสองข้างบนไหล่เขาค่ะและล่าสุดค่ะทางด้านสาวฟีมค่ะแฟนสาวของทางด้านตะวันฉายเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์คลิป หลังจากที่ก็ได้เดินทางไปให้กำลังใจด้วย ซึ่งเขาได้ออกมาโพสต์คลิปหลังเวทีของคุณตะวันฉายค่ะที่กำลังจะเดินทางกลับออกมาค่ะ หลังจากที่เสร็จสิ้นการชก ทางด้านคุณฟีมเนี่ยก็เดินเข้าไปหา และคุณตะวันฉายพอเห็นแฟนสาวค่ะ ก็เดินเข้ามาสวมกอดในทันที พร้อมกับหอมแก้มท่ามกลางผู้คนเลย ซึ่งต้องบอกว่าทางด้านคุณฟีมก็มีการโพสต์คลิปค่ะว่าภูมิใจที่สุดแล้ว ซึ่งพอหลายๆคนเนี่ยได้เห็นงานโดยเฉพาะสาวๆก็ต้องบอกว่าอกหักกันครึ่งประเทศเลยค่ะซึ่งชาวเน็ตค่ะก็บอกว่าทำไมเจ็บจี๊ดแบบนี้เนี่ยทั้งๆที่สามีเราก็นอนอยู่ข้างๆ และบางคนก็บอกว่ารู้สึกอกหักค่ะทั้งๆที่มีลูกมีสามีอยู่แล้ว และนอกจากนี้หลายๆคนเนี่ยที่เห็นคุณฟีมค่ะก็เข้ามาชื่นชมค่ะว่าคุณฟีมสวยเหมือนดาราออร่ามากๆค่ะ และสำหรับคุณฟีมค่ะแฟนของคุณตะวันฉายต้องบอกว่ามีอาชีพเป็นนางแบบเป็นพริตตี้ และก็มีการทำธุรกิจเปิดร้านทำผมใกล้กับมหาวิทยาลัยชื่อดังด้วย ซึ่งต้องบอกว่าในอินสตาแกรมของทางด้านคุณฟีมเนี่ยก็มักจะออกมาโพสต์คลิปหวานๆกับทางด้านคุณตะวันฉายอยู่บ่อยๆค่ะ ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์